ผู้หญิงกับความสวยความงามถือเป็นของคู่กัน โดยเฉพาะสิ่งที่ติดอินเทรนด์ในยุคนี้ก็คือ การที่มีผิวขาวใสอมชมพู ถือว่าเป็นสุดยอดความงาม ดังนั้นเหล่าผู้ผลิตเครื่องสำอางเลยได้ผลิตพวก whitening และกลูต้าต่างๆจนเกลื่อนเมือง แต่ท่านผู้ฟังรู้ไหมว่า การคลั่งขาวเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยสุนทรภู่แล้ว ดั่งคำชมนางบุษบาที่ว่า พักน้องนวลละอองเปล่งปลั่ง ดังดวงจันทร์วันเพ็ญประไพศรี อรชรอ้อนแอ้นทั้งอินทรีย์ ดังกินรีลงสงลงคงคา นั่นก็หมายความว่าในสมัยของสุนทรภู่นางในวรรณคดีในอุดมคตินั้นต้องมีผิวขาวใสอมชมพูถึงจะถือว่าสวย แต่ความเชื่อเรื่องผิวขาวใสเนี่ยเรามีแต่ในสมัยของคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหรอคะ และประเทศอื่นเขามีหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นที่น่าตกใจอย่างมาก โอ้ my god จริงๆแล้วประเพณีหน้าขาวเนี่ยมาจากพวกฝรั่งดั้งขอค่ะ แล้วก็มาตั้งแต่คริสตศักราชที่ 16 ไม่ใช่สิ่งที่คนไทยหรือคนเอเชียผิวคล้ำคิดขึ้นมาเอง แล้วคนที่นำแฟชั่นหน้าขาวในยุคนั้นก็คือ ควีน Elizabeth ที่ 1 ดังรูปที่เห็น ควีน Elizabeth ที่ 1 เนี่ยชอบในการแต่งประทินผิวให้เป็นลักษณะผีจูออนค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่แสดงว่าใครก็ตามที่มีแป้งมาทาหน้าขาวๆเนี่ยถือว่าเป็นคนชั้นสูงที่ perfect แต่รู้กันไหมว่าการที่จะทำให้หน้าขาววอกเป็นผีนางละครเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน ผู้หญิงสมัยก่อนต้องแลกกับความหน้าขาวนี้ด้วยชีวิตของตัวเอง นั่นก็เพราะว่า สิ่งที่พอกหน้านั้นหนาไปด้วยตะกั่ว แล้วสีที่ยังทาปากเนี่ยก็ทำจากปรอท ส่วนเครื่องสำอางที่ใช้ลบเมคอัพเนี่ยก็ผสมปรอทเข้าไปอีก double capacity เพื่อจะทำให้สิ่งที่โปะหน้าเข้าไปเนี่ยล้างออกง่าย สารเคมีเหล่านี้มีฤทธิ์มีแรงกัดผิว จนทำให้หน้าของหญิงสาวในสมัยนั้น ปรุแล้วปรุอีก รวมไปถึงหน้าของควีน Elizabeth ด้วย ตะกั่วและปรอทเนี่ยโดนแบนจากการใช้เป็นเครื่องสำอางมานานนมแล้วล่ะ แต่ในสมัย 400 ปีก่อนเนี่ยมันไม่มีใครรู้ไง ฤทธิ์ของมันเนี่ยร้ายแรงมาก ใช่ไม่เท่าไหร่นะ ผมที่เคยดกดำเนี่ยก็จะร่วง แล้วถ้าเกิดใช้ต่อไปอีก ผิวก็จะโดนกัด ชั้นผิวหนังก็จะโดนทำลายจนเห็นเส้นเลือดเชียวล่ะ แล้วถ้าเกิดใครใช้ไปนานๆ พิษตะกั่วก็จะสะสมจนทำให้เสียชีวิต บางคนถึงกับจิตหลอน บางคนเสียสติ แล้วบางคนต้องติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นความรู้ใหม่ที่คิดค้นมาในสมัย100ปีมา แต่สมัย400ปีก่อนคริสตศักราชที่16ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ และนอกจากตะกั่วที่ใช้ทาหน้าให้ขาววอกเนี่ยควีนอลิซาเบธยังนำแฟชั่นโดยการทาปากสีแดง ซึ่งเป็นสีแดงที่แดงกว่าประจำเดือนสุนัขชิสุ แล้วไอ้สีแดงเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีเหมือนสมัยนี้ไงที่เป็นสีผสมอาหาร สมัยก่อนเนี่ยเขาอะเอาสีแดงโดยการใช้ cinnabar ซึ่งในรูปเราก็มีมาให้ดูด้วย cinnabar เนี่ยเป็นแร่สีแดงสดที่ประกอบไปด้วยสารประหลอดอีกแล้ว เพราะการใช้สารประหลอดเนี่ยริมฝีปากของควีนเลยได้แดงสด เพราะประหลอดมันก็ไปกัดเนื้อที่ปากไงที่ริมฝีปาก ปากมันก็เลยยิ่งแดง ยิ่งทาก็ยิ่งแดงทำให้สีของปากของควีนเนี่ยเหมือนกุหลาบลนไฟดังรูปที่เห็น ซึ่งควีนอลิซาเบธหรือคุณแม่ของเราเนี่ยก็ใช้เครื่องสำอางเหล่านี้ทุกวันทุกวัน ผลก็คือว่าสารพิษแต่ละอย่างเนี่ยจับมือกันลุมทำลายผิวหมดเลยค่ะ ราชินีอลิซาเบธหน้าแหกแล้วหน้าแหกอีก หน้าก็บางแล้วบางอีก แต่ทำยังไงล่ะ พอหน้าบางปุ๊บบางปุ๊บไอ้พวกเมคอัพที่ใส่เข้าไปมันก็ไม่ค่อยติดใช่ไหมฮะ ก็ต้องโบกหนาเข้าไปอีกโบกหนาเข้าไปอีกสู้กันไปหลายเท่า จนมีการบันทึกว่ารองพื้นของควีนอลิซาเบธของคุณแม่เนี่ยหนามากกว่า1นิ้ว และนอกจากเครื่องสำอางจะทำลายผิวเนี่ย มันยังไปทำลายถึงกระแสเลือดด้วย ทำให้ควีนอลิซาเบธในตอนท้ายๆของชีวิตเนี่ยเริ่มสูญเสียความทรงจำค่ะ แล้วพิษของประหลอดก็ทำให้พระนางเนี่ยสูญเสียพระเกศา ผมร่วงแล้วร่วงอีกจนเป็น G.I. โจรต้องใส่วิกทุกวันตามลูก และการใช้เมคอัพของควีนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาไม่เหมือนแบบสาวสมัยใหม่ไงคือสาวสมัยใหม่อย่างพวกเราเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยแต่งหน้าจัดเต็มตอนคืนเป็นดิ้นดึกไงฮะเป็นพวกสายเดี่ยวเที่ยวดึกส้นตึกตอแหลก็ไปดิ้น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 กลับมาจากผับตีสามตีสี่ก็นอนไปเลยพอเมคอัพตื่นขึ้นมาก็รู้สึกผิดว่าโอ๊ยทำไมฉันไม่ล้างเมคอัพก่อนแต่ถ้าเกิดคุณไปดูการล้างเมคอัพในสมัย400ปีที่แล้วของควีนอลิซาเบธ คุณแม่เนี่ยไม่ล้างเมคอัพทุกวันนะคะการทาหน้าขาวเต็ม steam เหมือนผีจูออนเนี่ยคุณแม่ล้างเมคอัพทุกหนึ่งอาทิตย์หรือไม่บางครั้งก็ทิ้งมากกว่าอาทิตย์อีกค่ะ อุ๊ยตายตายขนาดผู้หญิงเราเนี่ยล้างเมคอัพทุกวันยังรู้สึกหนักหน้าและควีนอลิซาเบธล้างทุกอาทิตย์จะไม่หนักขนาดไหนแล้วเพราะการไม่ล้างเมคอัพนี่แหละทำให้สารพิษที่เกาะอยู่ที่หน้าที่เป็นประหลอดทั้งตะกั่วทั้งสารต่างๆเนี่ยซึมเข้าไปอีกซึมเข้าไปทำให้ผิวหน้าคุณแม่แตกแล้วแตกอีกแล้วคุณแม่ก็มีปัญหาเรื่องมีริ้วรอยก่อนวัยอันควรตีนโกงตีนกาคุณแม่มาก่อนเลยมาเร็วกว่าหญิงชาวบ้านเสียอีก นั่นก็เพราะพิษของเครื่องสำอางเหล่านี้ อันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องสิวอุดตันนะ เพราะสารเคมีที่มันอยู่มานานเนี่ย มันก็ซึมเข้าไปแบบแม่น้ำฮวงโหพาโถมเข้ามา คุณแม่นอกจากหน้าจะแก่แล้วริ้วรอยก็มา สิวก็เหอะ แล้ว พระนางจะล้างเมคอัพเนี่ย วิธีการล้างเมคอัพในสมัยก่อนคืออะไร คือครีมล้างเมคอัพสมัยก่อนก็ทำมาจากไข่บ้างอะไรบ้าง แต่สารหนึ่งที่ทำตัวละลายให้เมคอัพเหล่านั้นออกก็คือสารประหลอดที่ต้องใส่เข้าไปอีก ก็ใช้ประมาณว่าพิษล้างพิษนั่นแหละค่ะ ซึ่งสารประหลอดนั้นเนี่ยเราต้องใส่เข้าไปเยอะ แล้วพอล้างเนี่ยมันจะกัดหน้าไงทำให้พวกเครื่องสำอางเหล่านั้นออก แต่เพราะว่าการกัดหน้าเนี่ยก็ทำให้ผิวบางแล้วบางอีกค่ะ แล้วทำไมควีน Elizabeth เนี่ยถึงจะต้องมาคลั่งขาวล่ะ ทำไมต้องทาหน้าขาวด้วย ทั้งที่พระนางก็เป็นคอเคเชียน หน้าก็ขาวอยู่แล้ว นั่นก็เพราะว่าตอนที่พระนางเนี่ยยังอยู่ในวัยสาว พระนางก็ไม่ค่อยทาหน้าขาวอะไรหรอก แต่เผอิญว่าพระนางป่วยเป็นไข้ทรพิษค่ะ แล้วผลข้างเคียงของไข้ทรพิษเนี่ยทำให้พระนางเนี่ยมีแผลเป็นที่ใบหน้าปะปุปะปะไปหมด แล้วผู้หญิงเราอะเนาะ เวลามีแผลเป็นที่ใบหน้ามีหลุมสิวมากมายเนี่ย เราก็ทนไม่ได้ไง เราก็ต้องประทินโฉมใช่ไหมฮะ โดยการโปะรองพื้นเข้าไป ซึ่งรองพื้นนั้นก็คือสร้างความขาวนั่นเอง แล้วก็ยังเป็นความเชื่อประมาณว่าคนที่เป็นหน้าขาวนั้นนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่เป็นผู้ดี เป็นคนที่มีชนชั้นสูง เป็นคนที่มีคลาส เพราะสามารถที่จะซื้อพวกสารประหลอด สารเมอร์คิวรีและตะกั่วมาโปะหน้าได้ ซึ่งตอนนั้นยังแพงอยู่ และพระนางเนี่ยยังประกาศว่ารูปภาพที่ยังไม่ได้แต่งโดยการลง Photoshop เนี่ยห้ามใช้ออกมาเด็ดขาด ภาพใดก็ตามที่จะออกไปสู่สาธารณชน พระนางจะต้องมีหน้าเนียนใสอย่างที่เห็นในรูปเท่านั้น ถึงจะออกไปสู่สาธารณชนได้ ถ้าเกิดหน้าไหนเป็นหน้าจริง เห็นรอยปรุรอยประ พระนางจะโมโหมาก แล้วจิตรกรคนนั้นก็ไปอยู่ในคุกค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็ตรงกับ หญิงสาวในปัจจุบันของประเทศไทยเหมือนกันนะคะ เพื่อนของตัวแอดมินเองเนี่ยถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีก ใช้แอปเดียวกัดไม่พอนะคะ ผ่าน2แอป เพื่อให้หน้าขาวเห็นแต่ตา แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่พวกเขาทำเหล่านี้ในสมัยก่อนก็ทำมาเป็น 400 ปีแล้วค่ะ มันไม่มี Photoshop ใช่ไหมคะเขาก็ให้จิตรกรนะคะใช้สีกัดจนหน้าขาวผ่องเดะอย่างในรูป และเนื่องจากว่าพระนางเนี่ยใช้แฟชั่นการแต่งหน้าหนาๆเนี่ยนานเป็น 30-40 ปี ช่วงปลายชีวิตของพระนางเนี่ยเกศาของพระนางก็เหลือไม่กี่เส้น ซึ่งคำว่าเหลือไม่กี่เส้นเนี่ยไม่ได้พูดเกินจริงนะ เพราะอ้างอิงมาจาก Earl of Essex ที่เผอิญว่าไปได้เห็นพระเกศาของพระนางตอนที่พระนางถอดวิก แล้วท่านเอิร์ลเนี่ยบอกเลยว่าพระเกศาของพระนางเนี่ยไม่ต่างอะไรกับนางชีที่ไม่มีผม มีผมอยู่มาแค่ไม่กี่เส้นเท่านั้น เห็นแล้วน่ากลัวมากดังรูปที่เห็นเหมือนกันนะคะ แล้วควีน Elizabeth เนี่ยตอนสวรรคตเนี่ยก็สวรรคตในปี 1603 สาเหตุของการสวรรคตเนี่ยก็มีหลายสาเหตุ เช่นเป็นมะเร็งบ้าง เป็น pneumonia บ้าง แต่อีกสาเหตุหนึ่งที่มีส่วนในการทำให้พระองค์เสียชีวิตก็คือเมคอัพที่ทำจากปรอททำจากตะกั่วทำจากสารเคมีที่ไม่ได้รับการรับรองในสมัยนี้ และพวกคุณล่ะคะ ยังจะคลั่งขาวกันอยู่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือว่าต่อให้คุณคลั่งขาวไม่ต้องคลั่งมากแล้วค่ะ เพราะสมัยนี้คุณก็ถ่ายรูปลงแอปสิคะ อยากจะกัดเท่าไหร่กัดเข้าไปเลยค่ะ กัดจนหน้าเห็นผีจูออนเห็นแต่ตาก็ตามใจคุณเลยค่ะ